เอาล่ะครับ ครั้งก่อนกระผมได้นำเสนอ 10 อันดับตัวละครชายสุดเท่จากเรื่อง Kimetsunoyaiba หรือดาบพิฆาตอสูรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครยังไม่ได้ดูแล้วก็คงต้องบอกเลยว่าพลาดมาก <coughs> ขออภัยครับกระผมหมายถึงอย่าลืมแวะไปดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นที่กระชุ่มกระชวยหัวใจของกระผมเป็นที่สุด เรียกได้ว่าทำคลิปไปยิ้มไปไม่หยุดเลยทีเดียวหรอกครับ นั่นก็คือ 10 อันดับตัวละครหญิงแสนสวยและน่ารักจากเรื่อง Kimetsunoyaiba หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง เย้ เช่นเคยครับ นี่คือผลสำรวจจากชาวญี่ปุ่นที่มีคะแนนโหวตรวมกันถึง 7,769 คะแนนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าพอเอาไปรวมกับคะแนนของฝั่งตัวละครชายแล้วก็จะได้คะแนนที่รวมกันถึง 15,000 คะแนนพอดิบพอดีเลยสำหรับคนที่กำลังหลบเลี่ยงสปอยอยู่นั้น ขอแนะนำว่าให้กดปุ่ม Subscribe และเก็บคลิปนี้ไว้ก่อน ไว้หลังจากเคลียร์เนื้อเรื่องเสร็จแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลย คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ อันดับที่ 10 Kanzaki Aoi เมื่อแก๊งของพระเอกเจ็บป่วย ต้องโดนหิ้วมาฮิวนักคฤหาสน์ผีเสื้อ ก็ได้อาโออิจังนี่แหละที่เป็นแม่งาน นำแก๊งผีเสื้อจิ๋วมาคอยดูแลและช่วยเหลือ จนสามารถกลับไปทำภารกิจปราบอสูรต่อได้ อาโออิจัง สาว twintail ตรง ภาพลักษณ์ดูกระฉับกระเฉง แถมดุเก่งซะด้วย แต่ใครจะไปรู้ว่าภายในใจของเธอนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนภายนอกที่เราเห็น เธอมีความเปราะบางภายในจิตใจ โดยเราจะรู้ได้จากตอนที่ 53 ที่ทันจิโร่ตั้งใจจะล่ำลาแก๊งผีเสื้อสาวก่อนออกเดินทางไปทำภารกิจรถไฟ ในตอนนั้นเธอได้พูดแสดงความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าที่เธอผ่านการสอบเข้ากลุ่มพิฆาตอสูรมาได้นั้นเป็นแค่เรื่องดวง หลังจากเข้ามาแล้วกลับไม่มีความกล้าในการออกไปทำภารกิจจึงทำได้เพียงแค่ดูแลคนเจ็บในคฤหาสน์ผีเสื้อเท่านั้น แต่ก็ได้ทันจิโร่พระเอกของเราปลอบใจไปว่าการที่ช่วยเขาให้สามารถกลับไปสู้ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพวกกันแล้วนะไอเรื่องต่อสู้เดี๋ยวจะเอาเจตจำนงของเธอไปที่สนามรบเองแหม พ่อหนุ่มทันจิโร่ของเราเนี่ยถ้าไม่ใช่คนใจดีสุดๆก็ถือว่าเป็นคนที่อ่อยเก่งสุดๆไปเลยล่ะครับไม่มีอะไรมากกระผมก็แค่อิจฉาเฉยๆนะกลับมาที่อาโออิจังกันดีกว่าฉากที่ทำให้เห็นความบอบบางลึกๆภายในจิตใจของเธอก็ทำให้หลายๆคนอยากเสนอตัวมาดูแลกันจนได้รับอันดับที่ 10 ไปครองกันเลยทีเดียวมาดูทางด้านคอมเมนต์ที่กล่าวถึงเธอกันบ้างดีกว่าครับเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจเข้มแข็งจังเลยนะตอนโกรธก็น่ารักเป็นคนที่กระฉับกระเฉงแต่บางทีก็บอบบางแบบนี้เลยรู้สึกว่าน่ารักอาโออิจังที่ซ่อนความบอบบางไว้ภายใต้ความเก่งนั้นมีเสน่ห์มาก อันดับที่ 9 Hashibira Kotoha สำหรับคนที่ไม่ค่อยคุ้นชื่อเพราะเธอโผล่มาน้อยมากเธอคนนี้คือแม่แท้ๆของอิโนสุเกะนั่นเองเธอเป็นหญิงงามที่มีนัยตาสีเขียวเส้นผมสีดำจากคำบอกเล่าของโดมะอสูรข้างขึ้นลำดับที่2กล่าวว่าหน้าเหมือนกับอิโนสุเกะเดะเลยผิดก็แต่บอบบางและอ่อนโยนกว่าโคโตฮะโดนสามีทุบตีเป็นประจำจึงหอบลูกน้อยหนีมาเข้าลัทธิสวงสวรรค์นิรันดรของโดมะความงามของเธอนั้นงามขนาดที่โดมะเสียดายจนไม่อยากกินและอยากเอาไว้ดูข้างกายจนกว่าเธอจะสิ้นอายุขัยจนกระทั่งโคโตฮะบังเอิญไปเห็นความลับของโดมะว่าเป็นอสูรกินคนเข้าแต่โดมะก็ยังใจเย็นอธิบายให้เธอฟังและไม่ฆ่าเธอทิ้งในทันทีแถมยังยอมโดนสาวเจ้าด่าว่าเป็นจอมหลอกลวงไปพักหนึ่งเลยอีกด้วยนี่ถ้าไม่สวยก็ไม่น่าให้ยืนบ่นจนครบประโยคแน่จากนั้นเธอก็อุ้มลูกหนีเข้าป่าไปพร่ำพูดแต่คำว่าขอโทษอิโนสุเกะที่ยังเป็นเด็กทารกและตัดสินใจทิ้งอิโนสุเกะจากหน้าผาลงแม่น้ำเพื่อเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตให้แก่ลูกและก็โดนโดมะกินในที่สุดผู้แสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่พูดถึงจิตใจอันงดงามของเธอทำให้รู้สึกชอบตัวละครนี้และบางคนถึงจะตกหลุมรักแต่ก็อินจนเอามาบ่นเธอว่าคุณแม่งี่เง่าเอาแต่ขอโทษไม่ได้นะ อันดับที่ 8 ดาคิ อสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 6 อสูรที่แฝงตัวเป็นโออิรันอันดับ1สวมชุดกิโมโนสวยอาศัยอยู่ในย่านเริงรมย์หน้าตาของเธอยามเป็นมนุษย์ก็มองได้ว่าทั้งสวยทั้งน่ารักยามเป็นอสูรก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแถมยังมีสไตล์อีกด้วยเรียกได้ว่างามสุดในหมู่อสูรเลยก็ว่าได้เธอค่อนข้างยึดติดอยู่กับเรื่องความสวยความงามรวมไปถึงการเลือกเหยื่อเธอมักจะเลือกเหยื่อที่มีหน้าตาสวยงามเท่านั้นในยามเป็นมนุษย์เธอเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากพี่ชายที่มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ผิดจากเธอด้วยประการฉะนี้ทำให้เธอมีนิสัยเอาแต่ใจหน้าหยิกหน้าตีสักทีนึงแม้วาระสุดท้ายของเธอจะปากร้ายกล่าวโทษพี่ชายต่างๆนานาแต่จริงๆแล้วเธอก็รักและติดพี่ชายเอามากๆแม้จะต้องตกนรกขุมไหนเธอก็จะไม่พรากจากพี่ชายของตนตรงจุดๆนี้กระผมเองก็อยากเป็นโอนี่จังของเธอบ้างนะครับในส่วนของความคิดเห็นกล่าวว่าความสวยงามของดาคินี่มันท่วมท้นเสียจริงไม่ว่าตอนเป็นคนหรืออสูรก็สวยที่สุดหน้าตากับสไตล์เนี่ยยกให้เป็นที่หนึ่งเลยนอกจากตัวอย่างที่ยกมาข้างต้นแล้วหลายคนยังเถียงกันด้วยว่าดาคิเนี่ยเรียกว่าสวยหรือน่ารักมากกว่ากันนะแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะ อันดับที่ 7 โคโจ คานาเอะ อดีตเสาหลักบุปผาพี่สาวคนโตของตระกูลโคโจซึ่งก็คือพี่สาวของชิโนบุนั่นเองเธอมีผมยาวสีดำขลับประดับผมด้วยผีเสื้อสีชมพูเขียวสองข้างมีนัยตาสีม่วงอ่อนค่อนไปทางสีชมพูเธอเป็นคนที่มีรอยยิ้มประดับบนใบหน้าเสมอเป็นคนที่มุ่งมั่นสามารถเรียนรู้ลักษณะเฉพาะของอสูรได้และมีจิตใจอ่อนโยนที่แม้วาระสุดท้ายที่ตนเองถูกโดมะอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่2ฆ่าเธอก็ยังมีใจสงสารอสูรจนสิ้นใจไป หลายๆความคิดเห็นกล่าวว่าความใจดีเห็นอกเห็นใจอสูรเหมือนทันจิโร่ไม่มีผิดน่ารักและอ่อนโยนแม้แต่กับอสูรพอนึกถึงชิโนบุก็จะนึกถึงเรื่องราวของคานาเอะไปด้วยรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่ใจดีมากแสดงว่าความอ่อนโยนเป็นเสน่ห์ของเธอจริงๆนะครับเนี่ย อันดับที่ 6 โคยุกิ ถึงแม้เธอจะออกมาในระยะเวลาสั้นๆเพียง 3 ตอนแต่ก็สามารถตกแฟนคลับกลับไปได้จนขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 โคยุกิเป็นลูกสาวของเคโซเจ้าของโรงฝึกศิลปะการต่อสู้มือเปล่าที่มีชื่อว่าสำนักโซริวที่ฮาคุจิหรืออาคาสะอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 3 เคยอาศัยอยู่ตอนยังเป็นมนุษย์เธอมีร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บออดๆแอดแอดแต่ก็ได้รับการดูแลจากฮาคุจิจนตกหลุมรักและมั่นหมายกันในที่สุดก่อนจะเสียชีวิตเพราะลงฝึกดาบคู่อริวางยาพิษในบ่อน้ำเธอเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของฮาคุจิและแม้ฮาคุจิจะกลายเป็นอสูรอาคาสะไปแล้วแต่เมื่อเขานึกถึงโคยุกิเขาก็คิดได้และสามารถกลับตัวกลับใจทำลายตัวเองลงในทันทีมาอ่านความคิดเห็นที่มีต่อเธอกันบ้างครับมีความคิดเห็นหนึ่งกล่าวว่าเธอหน้าตาดีและมีความรักที่โรแมนติกน่ารักสูงส่งเรียกได้ว่าหลายๆคนชอบเรื่องราวระหว่างเธอและอาคาสะน่าดูเลยละ อันดับที่ 5 มาโกโมะ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถเข้ามาอยู่ในแรงลำดับค่อนข้างสูงได้แม้จะออกมาเพียงไม่กี่ตอนมาถึงตรงนี้ก็ผมก็แอบนึกคิดว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยชอบอะไรที่มีความลึกลับน่าค้นหาจับต้องได้ยากแน่ๆเลยมาโกโมะเป็นเด็กน้อยผมประบ่าสีดำไว้หน้าม้าเต๋อเล็กน้อยในตาสีเขียวอมฟ้าอยู่ในชุดยูกาตะสีพื้นชมพูกับแพทเทิร์นลายดอกไม้สีขาวสวมผ้ากันเปื้อนสีม่วงเข้มมีหน้ากากคุ้มภัยเป็นรูปจิ้งจอกสีขาวแต้มลายดอกไม้สีฟ้าเธอเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของอุโรโกดากิซากอนจิที่พ่ายแพ้ให้กับปีศาจมือในการคัดเลือกเข้ากลุ่มพิฆาตอสูรรอบสุดท้ายและถึงแม้ตัวจะตายกลายเป็นวิญญาณไปแล้วแต่ก็ยังมีใจกลับมาช่วยสอนและให้กำลังใจทันจิโร่พระเอกของเราจนผ่าหินได้สำเร็จทางด้านเสียงของผู้ที่ทำการโหวตให้เธอได้กล่าวไว้ว่ามาโกโมะน่ารักแถมยังสอนเก่งอีกเป็นคนที่สอนทันจิโร่ได้อย่างใจเย็นทำให้ทันจิโร่รอดชีวิตในการคัดเลือกรอบสุดท้ายได้และก็มีบางคนที่ตามผลงานนักพากย์มาแสดงความคิดเห็นด้วยว่าเสียงนุ่มน่ารักแล้วก็ มีความคิดเห็นจากมุมมืดบอกว่าขาของเธอน่ะสวยจัง หรือผมชอบเธอเพราะว่าผมเป็นโลลิคอนยังไงล่ะ เป็นความคิดเห็นของคนโหวตเขานะครับไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะครับจริงๆนะครับ อันดับที่ 4 Kanroji Mitsuri เสาหลักแห่งความรักผู้แสนสวยบอกได้เลยว่าก่อนดูผลโหวตก็ผมคิดไว้แล้วว่าจะต้องติดอันดับอย่างแน่นอนทำไมน่ะเหรอก็เพราะเธอมีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ที่มองจากดาวอังคารก็ยังเห็นก่อนใครเลยนั่นก็คือ ผมสีชมพูที่มีปลายสีเขียวนั่นเองยังไงเล่ากระผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะเชื่อกันหน่อยสิครับ มาต่อกันที่ในตาที่มีสีเขียวอ่อนเช่นเดียวกับปลายผมของเธอมีจุดสีดำเล็กๆตรงกลางแก้มทั้งสองข้างแล้วก็คอสตูมของเธอที่ถูกออกแบบและตัดเย็บโดยมาเอดะมาซาโอะก็ยิ่งทำให้เสน่ห์ของเธอชัดเจนยิ่งขึ้นแหมก็นั่นแหละครับใครๆก็เห็นว่าเธอน่ะเซ็กซี่ใช่ไหมล่ะขนาดตอนที่101ทันจิโร่ที่ดูใสซื่อของเราก็ยังถึงกับเลือดกำเดาพุ่งเกนยะที่เคยต่อยเด็กผู้หญิงยังเขินจนไม่กล้าคุยด้วยกระผมเองก็แค่ยอมรับไม่ได้คิดเองเออเองจริงๆซะหน่อยซึ่งผู้ให้คะแนนส่วนใหญ่ให้ฉายาเธอว่าเสาหลักนมกันเลยนะด้านความคิดเห็นอื่นๆก็กล่าวว่าเธอน่ารักที่เธอร่าเริงและมีรอยยิ้มอยู่เสมอเป็นคนที่ร่าเริงพยายามอยู่ตลอดเวลาและมีความอยากรู้อยากเห็นพอเห็นรอยยิ้มตอนประชุมเสาหลักก็รู้สึกว่าเธอน่ารักมากเลยไปจนถึงคนที่คอมเมนต์ถึงรูปร่างของเธอน่ารักสุดๆแต่ถึงอย่างนั้นก็ชอบรูปร่างของเธออยู่ดีอยากถูกหน้าอกห่อไว้จังเลยนะแต่ก็สุดท้ายคงตายเพราะกล้ามเนื้อเธอแน่ๆขอย้ำอีกครั้งนะครับทุกความคิดเห็นนี้ไม่ใช่ความเห็นของกระผมนะครับเป็นความคิดเห็นของคนญี่ปุ่นที่ลงคะแนนโหวตนี้ต่างหากอย่าโลกอย่าโลก อันดับที่3 Kamado Nezuko กระผมบอกเลยว่าคะแนนของเนซึโกะจังเฉือนชนะมิซึริไปได้อย่างเฉียดฉิวเลยละเนซึโกะเป็นหนึ่งในครอบครัวคามาโดะที่มีพี่น้อง6คนเธอเป็นน้องสาวของทันจิโร่ที่รอดตายจากการสังหารหมู่ของมุซันแต่ก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นอสูรถึงอย่างนั้นเธอก็เป็นอสูรที่มีความพิเศษคือไม่กินคนแม้ซาเนมิผู้มีเลือดหายากอันเป็นที่โปรดปรานของอสูรจะเอาเลือดของตัวเองมาล่อเธอก็อดทนไม่กินและหันหน้าหนีทำให้ได้เข้ากลุ่มพิฆาตอสูรร่วมต่อสู้ไปกับทันจิโร่พี่ชายของเธอนิสัยเดิมของเนซึโกะเป็นน้องสาวที่ร่าเริงและเป็นพี่สาวที่อ่อนโยนเป็นคนที่รักครอบครัวช่วยแม่และพี่ดูแลน้องๆแต่พอกลายเป็นอสูรที่ต้องคาบไม้ไผ่ไว้ตลอดเวลานั่นก็เพิ่มความโมเอะได้เป็นอย่างดีแถมมีหลายร่างซะด้วยทั้งร่างเด็กอายุ14หรือร่างโตเป็นผู้ใหญ่นั่นก็ดีเหมือนกันครับผมหมายถึงดีในหลายๆความหมายน่ะ <laughs> ความน่ารักของเธอมีมากจนทำให้เมื่อปรากฏตัวครั้งแรกต่อหน้าเซนิสึเขาถึงกับตาลุกวาวฝากตัวเป็นว่าที่น้องเขยกับทันจิโร่เลยก็ว่าได้หลายความคิดเห็นกล่าวว่าไม่ต้องให้เธอพูดอะไรทั้งนั้นแค่ส่งเสียงอืมอืมอืมแล้วทำตัวจิ๋วๆก็น่ารักแล้วแค่เสียงฟู่ฟู่ตอนโกรธก็น่ารักตอนวิ่งหนีคานาเอะที่กำลังจะฟันเธอแล้วเธอหดตัวลดเหลือตัวกระเปียกนั่นก็น่ารักสุดๆไปเลยละ อันดับที่2 Kocho Shinobu เสาหลักแมลงเธอเป็นเจ้าของนัยน์ตาสีม่วงผมสีดำไล่สีจนปลายเป็นสีม่วงเช่นเดียวกับนัยน์ตาของเธอและถูกรวบด้วยเครื่องประดับผมรูปผีเสื้อสีม่วงและฟ้าอมเขียวคลุมด้วยฮาโอริลายปีกผีเสื้อเธอได้รับความสนใจเป็นลำดับต้นๆอยู่ก่อนแล้วกระผมจึงไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่เธอจะมาอยู่อันดับสูงขนาดนี้เพราะกระผมเองก็แอบปลื้มเธอเหมือนกัน ทางด้านเนื้อเรื่องเธอเป็นน้องสาวของโคโจคานาเอะนิสัยเดิมของเธอค่อนข้างเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวและไม่เข้าใจความใจดีของพี่สาวที่ตนมักจะมองว่าใจดีไม่เข้าท่าจนเมื่อคานาเอะพี่สาวผู้เป็นครอบครัวคนสุดท้ายของตัวเองโดนโดมะอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่2ฆ่าตายทำให้เธอเกลียดชังอสูรมากขึ้นไปอีกเธอเริ่มเลียนแบบพฤติกรรมของพี่สาวทั้งท่าทางและรอยยิ้มผิดแต่ว่ารอยยิ้มของเธอจะไม่ได้ออกมาจากจิตใจดั่งพี่สาวถึงกระนั้นเธอก็ยังน่ารักตามคำบอกเล่าของเซนอิสึที่ว่าแค่เห็นหน้าก็สามารถทานข้าวได้แล้วถึงเธอจะเคยพูดว่าฉันก็หวังว่าคนกับอสูรจะเป็นเพื่อนกันได้แต่นั่นเธอก็พูดเพียงเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่พี่สาวของเธอคิดเท่านั้นภายในใจของเธอไม่สามารถให้อภัยอสูรได้เลยด้วยความที่เธอตัวเล็กมากมีส่วนสูงเพียงแค่151เซนติเมตรและมีน้ำหนัก37กิโลกรัมเธอจึงมีแรงไม่พอที่จะตัดคออสูรแต่เธอก็สามารถศึกษาพิษเพื่อใช้ปลิดชีพอสูรได้แถมยังดื่มพิษของดอกฟูจิเป็นระยะเวลานานกว่า1ปีเพื่อให้เลือดของตนเป็นพิษต่ออสูรและยังวางแผนเสียสละยอมโดนโดมะกินเพื่อเปิดช่องว่างให้กลุ่มพิฆาตอสูรสามารถเอาชนะโดมะได้ในส่วนของความคิดเห็นกล่าวว่าแค่เห็นบรรยากาศรอบๆตัวเธอก็รู้สึกว่าจะสวยซะแล้วอยากโดนโคโจชิโนบุวางยาจังเลยครับเป็นความคิดเห็นในส่วนของผู้ที่เห็นว่าเสน่ห์ของเธอคือความลึกลับส่วนอีกรูปแบบหนึ่งไม่ว่าจะหลับหรือจะตื่นก็อยากจะเห็นแค่หน้าของคุณชิโนบุคุณชิโนบุคุณชิโนบุหรือรู้สึกว่าผมของเธอมีกลิ่นหอมลอยออกมาแหมจินตนาการของเขานี่สุดยอดมากๆเลยนะครับแค่เห็นภาพก็ได้กลิ่นแล้ว เหมือนเวลาที่เราเห็นภาพอาหารแล้วได้กลิ่นหรือเปล่านะ อันดับที่1 Tsuyuri Kanao ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีให้กับนางเอกของเราด้วยนะครับ เย้ เรามาพูดถึงลักษณะของตัวละครตัวนี้กันดีกว่า คานาโอะนั้นมีผมสีดำขลับถึงแม้ดวงตาของเธอจะกลมโตดูอ่อนโยนแต่ก็ดูว่างเปล่าเช่นกันเธอสูญเสียความสามารถการแสดงอารมณ์ความรู้สึกและความสามารถในการตัดสินใจไปเมื่อสมัยยังเด็กที่ถูกเลี้ยงดูโดยครอบครัวของเธอจะว่าเลี้ยงดูก็อาจจะผิดน่าจะต้องพูดว่าทารุณเสียมากกว่าทำกับเด็กน้อยน่ารักอย่างคานาโอะได้ยังไงกันเรียกได้ว่าในตอนนั้นคานาโอะถูกทุบตีและถูกปฏิบัติราวกับสัตว์ตัวหนึ่งที่แม้แต่ชื่อก็ยังไม่มีจนถูกครอบครัวแท้ๆนำไปขายเป็นทาสและได้สองพี่น้องโคโจช่วยเหลือรับเลี้ยงและดูแลเป็นน้องสาวบุญธรรมคานาเอะตั้งชื่อคานาโอะเพื่อให้คล้องจองกับตัวเองและไม่มองว่าการที่คานาโอะไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้จะเป็นปัญหาอย่างที่ชิโนบุแย้งคานาเอะให้เหรียญคานาโอะไว้เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในเรื่องที่ไม่อาจตัดสินใจได้และกล่าวว่าหากคานาโอะเจอผู้ชายที่ตัวเองชอบก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองหลังจากการตายของคานาเอะเธอเพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่สามารถร้องไห้ได้อย่างคนอื่นและรู้สึกผิดมากแต่ชิโนบุก็ไม่ได้โทษอะไรเธอหลังจากนั้นเธอจึงเปลี่ยนนำกิ๊บผีเสื้อของคานาเอะมาใช้แทนของตัวเองเพื่อแสดงความอาลัยชิโนบุฝึกฝนคานาโอะอย่างหนักเพื่อให้กลายมาเป็นผู้สืบทอดในที่สุดคานาโอะเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกเข้ากลุ่มพิฆาตอสูรรุ่นเดียวกับทันจิโร่ในการปรากฏตัวช่วงแรกๆของเธอนั้น เราจะเห็นได้ว่าเธอจะไม่คุยกับใครที่เธอไม่ได้รับคำสั่งจนกระทั่งทันจิโร่พระเอกของเราเข้าไปเปิดใจของเธอด้วยการทอยเหรียญเธอจึงเริ่มพยายามแสดงความรู้สึกของตัวเองพยายามพูดคุยกับคนอื่นๆและตัดสินใจด้วยตัวเองมากขึ้นทีละนิดกระผมว่าการได้เห็นพัฒนาการเติบโตของตัวละครตัวนี้น่าจะทำให้คนดูผูกพันและเอ็นดูเธอมากทีเดียวละใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมทางด้านของผู้คนที่แสดงความคิดเห็นกล่าวว่าเธอค่อยๆแสดงความรู้สึกเก่งขึ้นเรื่อยๆการค่อยๆปลดปล่อยความรู้สึกออกมาเป็นอะไรที่ดีมากเลยยิ่งโตยิ่งน่ารักแถมรอยยิ้มก็ยังทำให้รู้สึกดีแบบสุดๆความรู้สึกที่ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดจากสาวน้อยกลายเป็นสาวงามใครที่เชียร์ Tsuyuri Kanao อยู่นั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเย่เย่ ก็จบกันลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับตัวละครหญิงแสนสวยหรือน่ารักจากเรื่อง Kimetsunoyaiba หรือดาบพิฆาตอสูรที่ชาวญี่ปุ่นได้ลงคะแนนเอาไว้ตัวละครที่คุณชอบติดโผเข้ามาบ้างหรือเปล่ากระผมอยากรู้ว่าคุณผู้ชมชื่นชอบตัวละครตัวไหนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับหรือหากอยากให้กระผมทำคลิปข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละครตัวไหนอนิเมะเรื่องอะไรเป็นพิเศษก็สามารถ request กันมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ Facebook Instagram SAMURAI Channel ขอเพียงแค่อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดปุ่มกระดิ่งกระผมก็อิ่มใจแล้วครับติดตามให้ไม่พลาดคลิปใหม่ของกระผมด้วยนะครับกระผมชินคุงต้องขอฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนและขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ